อาจารย์ก่อนจะว่ากันด้วยเรื่องเอ่อเมฆหมอกจางหายความท้าทายมากขึ้นเนี่ยถามอาจารย์หน่อยตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับค่าเงินบาทเนี่ยมันแข็งผิดปกติไหมนี่
อืม มันแข็งวันแข็งคืน
นี่ นี่วันสองวันนี้แข็งเอาแข็งเอาเลยนะอาจารย์นะ
ครับ เออก็ point ก็คือว่าตัวดอลลาร์เขาอ่อนอันนี้ก็ต้องยอมรับในภาพใหญ่นะครับผมว่าทิศทางดอลลาร์อ่อนจากเรื่องของการที่หลายฝ่ายก็คาดว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยได้มากขึ้นนะครับผมจากตัวเลขเศรษฐกิจที่โดยเฉพาะการจ้างงานที่ซึมเซาแต่ว่าบ้านเราเองเนี่ยนโยบายการเงินก็ค่อนข้างตึงตัวค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็พอภาพในเรื่องของ
ครับ
เฟดเนี่ยจะลดดอกเบี้ยได้ได้น้อยลงนะแล้วก็เรื่องของการภาพของเศรษฐกิจดูโอเคขึ้นจากการที่จะได้รัฐบาลใหม่อะไรต่างๆก็มีเม็ดเงินไหลเข้ามาทั้งในเรื่องของตลาดพันธบัตรแล้วก็ตลาดหุ้นนะครับหลักๆก็คือตลาดพันธบัตรด้วยนะครับผมก็เลยทำให้ค่าเงินแข็งค่าขึ้นมากซึ่งจริงๆเนี่ยในภาพใหญ่เนี่ยมันควรที่จะอย่างที่เราเคยคุยกันเสมอก็คือเรื่องของการผ่อนคลายนโยบายการเงินนะครับผมแต่ว่า
อืม
อย่างเมื่อสอง สองอาทิตย์ก่อนเนี่ยแบงก์ชาติก็เชิญผมไป เอ่อไม่ใช่ปรับทัศนคตินะครับผมนะแต่ว่าก็มีมีเชิญตัวเรื่องของ นักเศรษฐศาสตร์ในในฝั่ง ภาคเอกชนไปด้วยสักสิบท่านนะครับผมก็ไปคุยกันในเรื่องของทิศทางเรื่องของเงินเฟ้อ dynamic หรือว่าพลวัตของเงินเฟ้อในอนาคตเนี่ยซึ่งถ้าสรุปคร่าวๆเลยก็คือแบงก์ชาติเขาก็ มองว่าปีหน้าเนี่ยเงินเฟ้อก็ยังจะต่ำมากนะฮะแต่ว่า เขามองว่าเงินเฟ้อที่ต่ำเนี่ยเกิดจากในเรื่องของตัว ด้าน supply เป็นหลักนะครับผมเรื่องต้นทุนการผลิตเรื่องของน้ำมงน้ำมันเรื่องของสินค้าเกษตรซึ่งก็คือเหมือนกับที่เรามองในระดับหนึ่งนะครับในในภาพนั้นนะครับผมซึ่งเขามองว่าเงินเฟ้อต่ำแต่ว่าเขาก็
อืม
ด้วยความที่เงินเฟ้อมันอาจจะวัดได้ เรียกว่าสิ่งที่แบงก์ชาติบอกเนี่ยบอกว่าเงินเฟ้อที่ประกาศโดยกระทรวงพาณิชย์เนี่ยอาจจะเรียกว่า อาจจะไม่ได้วัดได้ได้เต็มที่นักนะฮะเพราะว่าอาจจะมีบางตัวที่มีความ เคลื่อนไหวมากกว่านี้อย่างค่าเช่าบ้านหรือหรือว่าค่าเดินทางอะไรต่างๆแต่ว่าไส้ในของเงินเฟ้อจากกระทรวงพาณิชย์เนี่ยค่อนข้างนิ่งฉะนั้นเขาเขาจะบอกว่าถึงแม้ว่าเงินเฟ้อจะต่ำอยู่แต่ว่าจริงๆเนี่ยถ้าถ้าไปนับรวมประเด็นอื่นๆมันอาจจะผันผวนมากขึ้น ซึ่งนั่นหมายความว่าเขาก็จะอาจจะยังไม่ลดดอกเบี้ยเซนเซนแนวแนวนโยบายสิ่งที่เขาต้องการจะ imply นี่คือเป็นประมาณอย่างนั้นนะครับผมซึ่งพวกผมเองนักเศรษฐศาสตร์ต่างๆเนี่ยก็มองภาพว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นฝั่ง demand ด้วย นะครับผมนะมันเป็นฝั่งด้านความต้องการด้วยแต่กระนั้นก็ตามเนี่ยถ้าสัญญาณจากแบงก์ชาติคือการลดดอกเบี้ยทำได้น้อยลงทำได้ยากขึ้นเนี่ยมันก็เลยเป็นทิศทางนโยบายการเงินที่ตึงตัวนะครับผมท่ามกลางในเรื่องของ
อืม
เฟดที่เรียกว่าลดดอกเบี้ยได้มากกว่า มันก็เลยทำให้บาทเลย
มันก็จะกลายเป็นไอ้ไอ้ไอ้ความถ่างระหว่างดอกเบี้ยเรากับดอกเบี้ยเอ่ออเมริกามันก็จะถ่างมากขึ้นใช่ไหมถ้าเราลดดอกเบี้ยได้
ใช่ใช่ใช่
อืม
ใช่ก็คือจริงๆมันถ้าดูในเชิงตัวเลขเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นทีเดียวใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้ดอกเบี้ยเรามัน หนึ่งจุดห้า ดอกเบี้ยอเมริกามัน สี่จุดสี่ ใช่ไหมมันคนละคนละโลกกันเลยนะฮะแต่กันนั้น
อืมอืมอืม
อืมอืมครับ
ก็ตามเนี่ย เอ่อแต่แต่กันนั้นก็ตามเนี่ยในฝั่งของด้านการเงินเวลาเขามองเนี่ยเขามองโมเมนตัมว่าแนวโน้มระยะต่อไปมันเป็นยังไงถ้ามองว่าบ้านเรานี่จะลดได้น้อยกว่าซึ่งถ้าเป็นในมุมที่ที่ทางผมคาดทาง InnovestX คาดเนี่ยก็คือ
อืม
ปีนี้อาจจะลดได้ครั้งหนึ่งปีหน้าลดได้อย่างมากสองครั้งก็เป็นสามนะถ้าถ้าสัญญาณของของแบงก์ชาติเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับผมในขณะที่ของอเมริกาเนี่ยปีนี้อาจจะลดได้สองปีหน้าอาจจะลดได้สองก็คือลงไปได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อยนะครับผมนะซึ่งถ้าเป็นภาพเช่นนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ตัวเรื่องของนโยบาย ฝั่งบ้านเรามันดูตึงกว่านะครับผมอันนี้อันนี้เป็นภาพเลยซึ่งซึ่งสิ่งที่คงต้องจับตาต่อไปก็ต้องดูว่าพี่วิทัย
อืม อืม
คุณวิทัยรัตนากรนะครับผมท่าน
ฮะ
ว่าที่ผู้ว่าเนี่ยท่านมาแล้วเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนแปลงในเรื่องของแนวทางการดำเนินนโยบายการเงินได้ยังไงบ้างนะครับผมแต่ว่าในมุมที่ผมมองเนี่ยผมมองว่าก็จริงๆในที่สุดมันก็อาจจะค่อนข้างยากจากสองจุดนะฮะจุดแรกก็คือ culture ของทางฝั่งของ ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ค่อนข้างเรียกว่าระมัดระวังนะครับผมเขาจะดูแลเรื่องเสถียรภาพเป็นหลักนะครับผมฉะนั้น
อืม
ตัวเรื่องของ ตัว ผู้ว่าหรือว่าผู้ใหญ่ที่เข้ามาเนี่ยก็ การเปลี่ยนเนี่ยมันอาจจะทำต้องค่อยๆเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนแล้วก็ต้อง buy in คือทำให้เขาเห็นภาพว่าเฮ้ยเราต้องดูแลในเรื่องของความกินดีอยู่ดีของประเทศด้วยไม่ใช่ดูแลแต่เสถียรภาพเป็นหลักอย่างเดียวนะครับผมอันนี้ก็ท้าทายอันที่หนึ่ง
อืม
อันที่สองก็คือว่าตัวกฎหมายของแบงก์ชาติเนี่ยนะฮะถ้าไปดูในเรื่องของพรบจัดตั้งแบงก์ชาติสองสี่แปดห้ามาเลยเนี่ยนะฮะจะเห็นว่า มาตราสำคัญสำคัญที่บอกว่า จุดประสงค์ของการจัดตั้งแบงก์ชาติเนี่ยนะครับผมนะก็หลักๆก็คือเพื่อดูแลในเรื่องของเสถียรภาพราคาเสถียรภาพ ตัว นโยบายเรื่องของระบบการเงินเสถียรภาพระบบการชำระเงินอะไรต่างๆคือเน้นแต่เสถียรภาพเป็นหลักฉะนั้นตัวนี้เนี่ยผมมองว่าในระยะต่อไปมันต้องมีการแก้ไขมันต้องมีการเรียกว่าให้เห็นสิ่งที่เรียกว่า
อืมอืม
dual mandate หรือว่ามองเป็นสองจุดมากขึ้นไม่ใช่เฉพาะดูในแง่ของตัวเสถียรภาพอย่างเดียวแต่อาจจะดูในเรื่องของ
อืม
ความกินดีอยู่ดีหรือว่าความเป็นไปของเศรษฐกิจด้วยครับผมครับครับ ก็เป็นงานที่ท้าทายครับผมครับ
อืมอืมแต่ก็แต่แต่พูดถึงเอ่อด้วยความที่ว่าที่รัฐมนตรีคลังกับว่าที่ผู้ว่าแบงค์ชาตินี่เขาก็เพื่อนกันนะมันน่าจะ
อืม
ใช่ใช่
สอดประสานนโยบายกันได้เนาะ
ครับครับก็เป็นเพื่อนเอ่อเขาก็เรียนรุ่นเดียวกันเข้าใจว่านะครับก็เป็นรุ่นทองเลยมั้งของของทางฝั่งของเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์นะครับผมรุ่นนี้ก็
อืม
มีผู้บริหารระดับสูงในในภาครัฐหลายคนหลายท่านนะครับผมซึ่งซึ่งก็เข้าใจว่า ดร.เอกนิติกับคุณวิทัยนี่ก็เป็นเพื่อนเพื่อนสนิทกัน ในระดับหนึ่งเลยในสมัยนั้นฉะนั้นการสอดประสานก็น่าจะง่ายขึ้นในระยะต่อไปจริงๆก็
อืม
ประเด็นหลักๆที่น่าสนใจในในช่วงต่อไปเนี่ยผู้บริหารในฝั่งของด้านการเงินด้านด้านเศรษฐกิจการเงินการคลังนะครับเปลี่ยนหลายท่านเลยนะฮะนอกจากสองท่านนี้ก็คือสภาพัฒน์ใช่ไหมฮะก็เข้าใจว่าคุณอ้อนฟ้าเวชชาชีวะหรือเปล่าฮะก็น่าจะมาจากเลขาธิการครม.ซึ่งก็น่าจะมองเห็นภาพใหญ่มากขึ้นนะฮะในฐานะผู้บริหารก็คือเพื่อที่จะตอบโจทย์มากขึ้นแล้วก็เข้าใจว่าทางสสคนะครับผมก็ก็มีการเปลี่ยนเหมือนกันทางสำนักงานเศรษฐกิจการคลังคุณ
อ่าอ่าอ่า อืม อืม
ดอกเตอร์วินิต เนี่ยประมาณนี้นะครับผมซึ่งซึ่งท่านเป็นผู้บริหารจากฝั่งฝั่งของด้านกรมสรรพากรมาก็ ก็เข้าใจว่าเออก็ก็พี่เขาก็เป็นหมายถึงท่านก็เป็นคนเก่งนะครับผมในในแง่ของวิชาการเหมือนกันนะฮะก็หวังว่าทีมใหม่เป็นเป็นทีมใหม่ทั้งหมดเนี่ยน่าจะมีการประสานในเชิงนโยบายได้ได้ดีขึ้นนะครับผมแต่ว่า
อืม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 
สิ่งสำคัญคือต้องพยายามดูว่าไอ้เงินที่มันไหลเข้ามามากจะตลาดเงินตลาดทุนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมันควรมันจะสามารถที่จะ
ฮะ
balance ได้ยังไงซึ่งทางแก้มันไม่ใช่ว่าไปผลักเขาไม่ให้เขาเข้ามาแต่ว่า
อืม
เราก็อาจจะต้องมีการนำเข้าเพิ่มมากขึ้นในแง่ของตัวเครื่องมือเครื่องจักรเพื่อมาลงทุนโครงสร้างพื้นฐานในประเทศซึ่งถ้าเป็นภาพนั้นเนี่ยเรื่องของความสมดุลในแง่ของกระแสเงินทุนมันจะดีขึ้นรวมไปถึงเรื่องของทิศทางดอกเบี้ยก็อาจจะต้องมีทิศทางที่ผ่อนคลายมากขึ้นนะครับผมเพื่อจะดูแลแก้ปัญหาในเรื่องของค่าเงินในระยะยาวๆได้ครับผมครับ
อืม อืมอืมอืมแต่ดูดูแล้วผมว่ามันน่าจะเป็นนโยบายผ่อนคลายมากขึ้นแล้วขณะเดียวกันถ้าเราต้องไม่ลืมอีกท่านหนึ่งมานั่งรัฐมนตรีช่วยเนี่ยคุณคุณวรภัคเนี่ย
อืม
อันนี้แกก็ดูน่าจะมาใช้เอ่อบทบาทของธนาคารพาณิชย์แล้วก็ตลาดทุนมากขึ้นเหมือนกันนะ
ครับ ครับครับก็ก็น่าน่าจะได้แล้วก็เรื่องการประสานในเชิงของเอ่อเรียกว่านโยบายกับรัฐบาลปัจจุบันที่กำลังจะหมดวาระไปใช่ไหมฮะก็น่าจะโอเคขึ้นเพราะว่าเข้าใจว่าท่านก็เป็นที่ปรึกษาของของรัฐมนตรีพิชัยด้วยนะครับผมก็
อืม อืม ครับ
เรื่องของการเจรจาการค้าเรื่องอะไรต่างๆซึ่งซึ่งซึ่งก็ยังมีงานที่ค้างอยู่เนี่ยน่าจะมีการสานต่อก็คงต้องติดตามดูต่อไปครับผมครับครับ
อืม เอ๊ะมันมันมันมีอีกประเด็นหนึ่งที่ผมเอ่ออ่านอยู่วันสองวันเนี่ยมันมีการพูดถึงไอ้ไอ้ไอ้ศัพท์คำหนึ่งที่บอกว่าไอ้เรื่องอะไรนะ error and omission เกี่ยวกับไอ้ไอ้การโอนเงินซึ่งบอกว่า
อืม
ไอ้ที่ค่าเงินมันแข็งส่วนหนึ่งเนี่ยมันอาจจะมาเป็นผลมาจากเรื่องของทองคำที่มันมีการขายเท
ครับ
อืมอืม
ขายกันในช่วงนี้แล้วก็พวกคริปโตอะไรพวกนี้ที่บอกว่ามันมีไอ้
เพราะว่าราคามันดีนะ
error ตัวนี้ต้องเป็นหมื่นกว่าล้านในช่วงหลังๆเนี่ย
ครับ
อันนี้มันยังไงอะฮะอาจารย์
ครับ ครับก้อนนี้ก็ต้องให้เครดิตทางฝั่งของ ตัวภัทรนะครับผมดร.พิพัฒน์รวมถึงทีมท่านเนี่ยซึ่งซึ่งดูด้านนี้มาก็ท่านพูดด้านนี้มานานซึ่งก็เป็นอย่างที่เรามองในระดับหนึ่งคือถ้าไปดูในตัวเลขที่เป็น
อืม
Official หรือว่าเป็นทางการเนี่ยส่วนใหญ่เวลาแบงก์ชาติจับหรือว่าทางฝั่งของทางการกระทรวงการคลังหรืออะไรที่ที่จับเนี่ยก็จะดูในเงินที่ไหลเข้าผ่านในเรื่องของ ตัวบัญชีดุลดุล current account นะฮะดุลบัญชีเดินสะพัดนะครับก็คืออันนี้ก็คือการซื้อขายสินค้าบริการส่งออกนำเข้า
อ่าอ่า
นะฮะเรื่องของดุลบริการรวมไปถึงเรื่องของดุลการเอ่อเรียกว่าเงินทุนเคลื่อนย้ายก็คือ capital flow ซึ่งเราก็ดูจากเรื่องของเงินไหลเข้าตลาดหุ้นเงินไหลเข้าตลาดพันธบัตรเงินไหลเข้าแต่ในฝั่งการกู้ยืมของธนาคารอะไรเป็นหลักซึ่งอันนี้เป็นเป็นช่องทาง official หรือว่าช่องทางที่ปกติ
อืม
มันอพอมันดูตัวนี้มาหักลบกับตัวเงินที่มาเป็นเป็นดุลการชำระเงินที่เป็น balance of payment ใหญ่ทั้งหมดเนี่ยมันเหมือนหายไปเยอะมากและช่องนี้มันหายเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งมันก็เป็นไปได้หลายอย่างนะฮะเอ่อ
อืม
ก็คือเป็นสิ่งที่เราอาจจะวัดไม่ได้ก็ถ้าให้ imagine ก็อย่างที่เรื่องของทองคำก็ก็เป็นไปได้หรือว่าอาจจะเป็นโพยกวนนะเอ่อบางคนก็มองภาพว่าให้เงิน ขออนุญาตเลยแล้วกันก็คือเงินจีนที่ไหลเข้ามามาลงทุนในไทย
เงินเทาว่าง่ายๆอ่ะ
มาเออ <laughs> ว่าอย่างนั้นใช่หรือว่าจะจะจากจากเมียนมาหรือจากที่อื่นๆเนี่ยเข้ามาอย่างอย่างในคอนโดหรือในอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเป็นเป็นต่างชาติที่เข้ามาซื้อเป็นจำนวนมากนะครับผมโดยที่ก็ไม่รู้
อืม
ครับ
ว่ายังไงเราเราก็เช็คไม่ได้ใช่ไหมทางผู้ประกอบการเขาก็ขายให้อะไรอย่างเงี้ยก็คือไอ้ตัวนี้แหละก็คือทำให้ให้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่แลกจากเงินต่างชาติมาเป็นเงินบาทก็ทำให้เงินบาทแข็งขึ้นก็เป็นไปได้นะฮะแต่จริงๆภาพใหญ่มันก็จะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วถ้าถ้าในมุมอันนั้นอันที่พูดเมื่อกี้นี้เนี่ยก็คือในมุมของเม็ดเงินที่ดูโฟลว์เลยจริงๆใช่ไหมแต่ถ้ามองในอีกภาพหนึ่งก็คือมองในภาพของการเปรียบเทียบอะไรต่างๆกันมันก็เห็นภาพชัดเจนว่าถ้านโยบายการเงินเรามันตึงตัวกว่าเงินเฟ้อมันต่ำกว่าที่อื่นมันเงินเขาเขาผ่อนคลายมากกว่าเงินปริมาณเงินมีมากกว่าการแลกการเปลี่ยนอะไรต่างๆมันก็ค่อนข้างชัดเจนว่าในที่สุดแล้วเงินบาทเราก็จะแข็งค่าขึ้นอันนี้อันนี้มันก็เป็นเป็น
อืม
general แล้วก็ ที่ผมเคยไปวิเคราะห์มาที่เคยเรียนทั้งสองท่านมาโดยตลอดก็คือพบว่าบ้านเราเนี่ยปริมาณเงินที่พิมพ์ออกมาในแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยโตประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ใน ในฝั่งของเอเชียค่าเฉลี่ยเขาคือประมาณ แปด เก้า เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ในเวียดนามนี่โตกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็ทำให้ ตัวเงินเฟ้อเขาก็สูงกว่าเราหน่อยนึงใช่ไหมเรื่องของเศรษฐกิจเขาก็โตดีกว่าเรานะเรื่องของตัวการส่งออกเขาก็ดีกว่าเราเพราะว่าเงินดองก็จะค่อยๆอ่อนค่าเรื่อยๆใช่ไหมพอเขาขายของได้แปลงมาเป็นเงินดองมันก็จะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นตัวผู้ผลิตก็มีมาจิ้นมีเงินจ่ายเงินเดือนลูกจ้างอะไรต่างๆมันคือ
อืมอืม
มันคือสภาพคล่องซึ่งเราอันนี้เป็นภาพในความเป็นจริงที่ไม่ใช่ในตัวเลขนะครับผมที่ที่ที่เราจะเห็นมากขึ้นแต่ว่าก็ก็อาจจะดูจากในเรื่องของตัวเลขดูไม่ได้มากนักนะครับผมภาพภาพมันเป็นอย่างนี้เลยก็คือการตึงตัวของนโยบายการเงินเนี่ยมันเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นครับผมครับ
อืมอืมแต่นี้แต่นี้มามองภาพไปข้างหน้าหลังเรามีเอ่อเมฆหมอกเริ่มจางหายเนี่ยแต่อาจารย์บอกความท้าทายมันยังมีมากขึ้นใช่ไหม
อื ม อืม
ครับคือคือจริงๆก็คือในในภาพใหญ่อย่างในอเมริกาเนี่ยนะฮะสิ่งเอ่อหรือว่าในโลกเราเนี่ยก็เอ่อ point หลักที่เป็นตัวที่เอ่อทำให้พวกเรากังวลกันอยู่ในช่วงที่ผ่านมามันคือเรื่องของสงครามการค้าพอสงครามการค้ามันเริ่มเห็นสัญญาณค่อนข้างชัดเจนขึ้นในตั้งแต่เดือนสิงหาเป็นต้นไปใช่ไหมที่มีการประกาศออกมาแต่ว่าก็เป็นต่ำกว่าเมื่อตอนการประกาศในช่วงเดือนเมษาใช่ไหมครับของคุณทรัมป์เนี่ย
อืม
นะฮะแล้วก็ มีเวลาให้ให้หายใจให้ให้เตรียมตัวจะมีการ front load นำเข้าอะไรก็แล้วแต่หรือว่ามีการ วางตัว supply chain ใหม่ๆเนี่ยมันก็ทำให้ในเรื่องของธุรกิจเนี่ยมีการปรับตัวได้เศรษฐกิจก็ไม่ได้แย่มากนะครับผมแต่ก็แย่ลงถ้าเผื่อประเทศไหนที่พึ่งพาการค้าค่อนข้างเยอะนะครับผมแต่กระนั้นก็ตามก็เลยทำให้ตัวเศรษฐกิจโลกเนี่ยอย่างเราก็มองว่าปีนี้จะโตประมาณ สองจุดเก้า แล้วปีหน้าเอาในภาพใหญ่ก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพราะว่าตัวเรื่องของเศรษฐกิจยักษ์ใหญ่อย่างอเมริกาอย่างยุโรปเนี่ยจริงๆในภาพใหญ่นะครับก็คือยังไปได้เพราะว่าจริงๆเขาก็แข็งแกร่งในระดับหนึ่งแล้วก็ยิ่งมาได้อย่างในอเมริกาเนี่ยมีนโยบายการเงินที่จะผ่อนคลายมากขึ้นด้วยจากการที่คุณโพเวลนะประธานเฟดส่งสัญญาณจะลดดอกเบี้ยเต็มที่เนี่ยมันก็มันก็เป็นภาพที่ช่วยอุดหนุนเศรษฐกิจนะครับผมนะอันนี้คือคือเมฆหมอกที่จางหายในฝั่งของอเมริกานะครับผมอาจจะคงต้องจับตามองในเรื่องของสงครามการค้าก็มีเรื่องภาษีภาษีที่ยังมีประเด็นในเรื่องศาลเรื่องอะไรอยู่บ้างแต่ว่าก็ไม่น่าจะมีอะไรมากถ้าศาลฎีกาผ่านนะฮะในเรื่องของตัวภาษีก็คงเป็นภาษีอยู่ในระดับประมาณเท่านี้แหละก็ไม่ได้เยอะแต่ไม่ไม่ได้น้อยนะครับผมนะก็
อืมอืม
อันนี้ก็เป็นภาพหนึ่งนะครับผมนะแต่ผมกังวลอย่างนี้ในฝั่งของโลกก็คือว่าการที่เศรษฐกิจอเมริกาจริงๆดูแล้วไม่ได้แย่มากจะมีที่ค่อนข้างซอฟต์ลงก็คือภาคการจ้างงานที่การจ้างงานเขาชะลอลงบ้างใช่ไหมฮะแต่ว่าโอ้โหก็ก็อัตราว่างงานนี่ยังไม่ได้ขึ้นเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าทางฝั่งของเงินเฟ้อเนี่ยมันเริ่มมีทิศทางเพิ่มขึ้นตามภาษีที่ที่ไปเก็บ
อืม
เข้ามาใช่ไหมมันก็ทำให้ต้นทุนเพิ่มมากขึ้นอะไรต่างๆเนี่ยก็พอเงินเฟ้อมันเริ่มเพิ่มขึ้นนะครับผมมันก็จะทำให้ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยตลาดการเงินยังไม่มองว่าความเสี่ยงเงินเฟ้อจะมีมากนักแต่ว่ามันเริ่มเห็นในไกลๆแล้วนะฮะ ไกลๆหมายความว่าตัวผลตอบแทนพันธบัตรยาวๆเนี่ยมันเริ่มเด้งขึ้นจริงๆไม่ใช่ภาพของอเมริกาที่เดียวแต่มันเป็นทั่วโลกนะครับมันก็เด้งมันเริ่มเด้งขึ้นเกิดจากการที่ทั้งขาดดุลการคลังที่มากขึ้นอันที่หนึ่งนะมันทำให้ตัว
อืม
รัฐบาลก็ต้องมีการออกบอนด์มากขึ้นและอันที่สองก็คือ ตัวผลตอบแทนพันธบัตรระยะยาวเนี่ยมันมันสะท้อนในเรื่องของตัวความคาดหวังเงินเฟ้อในอนาคตนะถ้าเงินเฟ้อมันมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นมันก็จะเด้งขึ้น ซึ่งในตัวนี้เนี่ยมันจะค่อยๆไหลเข้ามาในในในตัวสั้นๆมากขึ้นคือพูดง่ายๆถึงดอกเบี้ยตัวดอกเบี้ยนโยบายซึ่งเป็นดอกเบี้ยสั้นสุดเนี่ยถูกกดลดลงแต่ดอกเบี้ยระยะยาวเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมากขึ้นซึ่งตัวนี้ผมมองว่ามันเป็นความเสี่ยงเพราะว่าดอกเบี้ยระยะยาวมันคือสิ่งที่กดดันในเรื่องของต้นทุนทางการเงินของภาครัฐแล้วก็แล้วก็เอกชนของทั้งอเมริกาแล้วก็ทั่วโลกด้วยนะครับผมฉะนั้น
อืม อืม
ตัวนี้เนี่ย ผมถึงมองว่ามันเป็นความท้าทายที่มีมากขึ้นในปีหน้าคือถึงแม้ดอกเบี้ยสั้นจะลงแต่ดอกเบี้ยยาวจะมีขึ้นในปีหน้านะครับผมนะก็เราคงต้องกังวลแต่นี้ผมพูดถึงโลกนะครับผมในกรณีของไทยเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นภาพอย่างนั้นซะทีเดียวเพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจเราเงินเฟ้อเราก็ต่ำติดลบมากและคนก็ได้ไม่ได้มองว่าว่าเงินเฟ้อจะแรงขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับผมแต่ว่าของเราเนี่ย บ้านเราเนี่ยมันอาจจะเสี่ยงจากตัวเรื่องของพื้นฐานนะครับผมสี่ไตรมาสนี้หลังจากนี้นะครับผมก็คือครึ่งปีหลังรวมไปถึงครึ่งปีแรกของปีหน้า โมเมนตัมของเศรษฐกิจจะเป็นตกท้องช้างคือจะค่อยๆค่อยลงไปเรื่อยๆแล้วก็หลุมลึกใน คิว สี่ ต่อไตรมาสแล้วค่อยๆฟื้นขึ้นในไตรมาสสองสาเหตุหลักๆก็คือเพราะว่าภาษีมันจะเริ่มมีอิทธิพลนะโดยเฉพาะยิ่งถ้าเผื่อมีการเก็บภาษีตัวเรื่องของจีน
อืม อ่า
สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะตัวตัวคุณทรัมป์ที่จะเก็บภาษีจีนเนี่ยในในเดือนพฤศจิกาเนี่ยมันจะเริ่มเห็นผลต่อในเรื่องของการค้าขายอะไรต่างๆมากขึ้นนะครับผมนะไอ้ภาพพวกนี้รวมไปถึงเรื่องของโมเมนตัมในประเทศเองนะครับผมสินค้าคงคลังที่เคย
ฮะ
หดที่ที่หมดไปแล้วเพราะว่าเริ่มมีการผลิตได้เนี่ยแต่ว่าในระยะต่อไปมันอาจจะทำการส่งออกที่แย่ลงแต่พอผลิตมากขึ้นมันจะกลายเป็นสินค้าคงคลังมันมันกองเต็มอีกแล้วมันต้องระบายสินค้าคงคลังมันก็จะไปทำให้การผลิตเนี่ยมีปัญหาอีกนะครับรวมไปถึงเรื่องของทั้งสินค้าเกษตรรวมถึงเรื่องของท่องเที่ยวอะไรต่างๆซึ่งซึ่งเนี่ยสามสี่ปัจจัยเนี่ยจะทำให้ปีหน้าเนี่ยเสี่ยงตรงนี้นะครับ
อืม
แต่ว่าข้อดีก็คือตัวรัฐบาลใหม่ที่เข้ามานะครับผมก็การที่ทั้งฝั่งของคุณ อนุทินนะครับผมแล้วก็ได้มีตัวเรื่องของรัฐมนตรีคลังก็คือตัวดร.เอกนิติเข้ามานะครับผมซึ่งซึ่งก็อย่างที่เราคุยกันตอนต้นนะสามารถที่จะมีการสอดประสานในเชิงนโยบายได้อย่างดีในระดับหนึ่งรวมไปถึงเรื่องของการที่ออกไอตัว
ครับ
คนละครึ่งนะครับผมซึ่งก็จริงๆผลไม่ได้เยอะหรอกก็น่าจะเป็นตัวช่วยในแง่ของการเมืองมากกว่าแต่ว่าก็อาจจะช่วยได้บ้างประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี นะครับผมที่ที่เราคำนวณมาซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็ทำให้เรื่องของการที่ ภาพของนโยบายการเงินการคลังเนี่ยน่าจะไปต่อได้นะครับผมแล้วก็ถ้าเผื่อทางฝั่งของรัฐบาลภูมิใจไทยซึ่งเขาดูเขาชอบในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเนอะเพราะว่าเขาก็เป็นรัฐมนตรีคมนาคมอะไรมาเนี่ยนะครับผมก็ถ้าเป็นภาพเช่นนั้นเนี่ยแล้วผลักดันโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่รวมถึงโครงการที่มาจากสมัยเพื่อไทยก็คือตัว
อืมอืมอืม
หนึ่งจุดหนึ่ง แสนล้านงบลงทุนนะครับผมขนาดเล็กเนี่ย
ครับ
ถ้าผลักดันต่อเนี่ยสองสองตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่คอย support เศรษฐกิจที่ถึงแม้ชะลอลงแต่ก็มีมาตรการคอยคอยผ่อนคลายก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้แย่มากนักในระยะต่อไปได้ครับผมครับครับ
ครับผมอืมเพราะฉะนั้นก็
อืม ครับครับ
มันน่าจะดีขึ้นนะ คือเรามันน่าจะมาถึงจุดต่ำสุดแล้วนะผมว่า
ใช่ก็ก็
<laughs> ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
ถึงถึงถึงหรือยังอาจารย์
ครับ ครับครับ ก็ก็ตัวเลขกำลังกำลังเข้าสู่จุดต่ำสุดฮะคือคือตัวเลขเนี่ยมันจะช้ากว่ากว่าภาพจริงๆนะแต่ว่าวันว่าเรามันมีความหวังแล้วเนี่ยมันก็อาจจะเป็นตัวช่วยต่อเศรษฐกิจในในระยะต่อไป
ครับ อืมอืม
อ่า
ก็มีความหวังแล้วกันครับถึงแม้จะท้าทายในในช่วงหน้าครับผมครับก็เป็นกำลังใจให้ครับผมครับ
อื ม